ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในพื้นที่นะคะโกดังที่มีการไฟไหม้ที่จังหวัดระยองนะคะซึ่งท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะคะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ได้มอบหมายสั่งการให้ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะรวมถึงรองอธิบดีแล้วก็กรมควบคุมมลพิษเนี่ยได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบนะคะอย่างเร่งด่วนเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าจะได้กลิ่นนะคะหรือว่าจะมีสารเคมีใดๆที่ปนเปื้อนอยู่เนี่ยท่านบอกว่าตรวจอย่างเต็มที่ถ้ามีกลิ่นหรือมีควันออกมาเนี่ยก็ให้ตรวจสอบไม่ว่าปริมาณเนี่ยจะเกินค่ามาตรฐานหรือไม่อย่างไรถ้าเกิดส่งผลกระทบต่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามท่านบอกว่าต้องเร่งมาสื่อสารแล้วก็ทำความเข้าใจร่วมกับประชาชนโดยเร่งด่วนค่ะตอนนี้ก็เป็นความเป็นห่วงนะคะของท่านรัฐมนตรีที่ส่งมาถึงพี่น้อง
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีและท่านรองนายกนะครับท่านพัชรวาทพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะครับให้มาดูพื้นที่ซึ่งตอนนี้เราก็ได้มีหลายส่วนด้วยกันแม้กระทั่งกรมควบคุมมลพิษนะครับส่วนของบริษัท เอ็น พี ซี แล้วก็ท่านนายกนะครับของพื้นที่นะครับแล้วก็ท่านสส ชุติพงศ์สสต๊อปมาร่วมกันนะครับแล้วก็ท่านทสจวันนี้ก็คืออย่างที่ทราบครับว่าตอนนี้เรามาสำรวจคุณภาพอากาศนะครับในส่วนของพื้นที่รอบโดยรอบโรงงานนะครับที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับซึ่งปัญหาที่พบตอนนี้ก็คือไม่ทราบว่าสารในโรงงานข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยมีสารชนิดไหนบ้างแต่ที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือเราได้ทำการตรวจวัดค่าต่างๆที่มีเกิดขึ้นว่าตัวไหนมันเกิดเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนเราก็รีบแจ้งซึ่งตอนนี้ในการที่ประชุมกันเราก็จะแจ้งวันละประมาณสามครั้งนะครับเช้ากลางวันเย็นนะครับซึ่งเดี๋ยวช่องทางติดต่อสื่อสารเนี่ยเราก็บูรณาการกับทางพื้นที่นะครับก็ท่านสสในพื้นที่และกรมควบคุมมลพิษก็ได้ท่านรองอธิบดีวันนี้มาบัญชาการตามคำมอบหมายท่านรัฐมนตรีนะครับ ทางอุตสาหกรรมเข้าได้มา
เขามาแต่ให้ข้อมูล
ให้ไม่ได้
ได้
ข้อมูลที่เขามีมีแค่นั้นเลย
แทบจะไม่
เป็นปัญหาเก่าครับตอนนี้ของทาง กระทรวงทรัพย์ก็มาวัด
แต่จะพยายามให้เต็มที่นะ